สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำแผ่นทางเดินนะครับ โดยใช้ลายใบไม้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้ผมกำลังจะทำแผ่นทางเดินสำหรับปูในบ้านนะครับ ผมก็เลยจึงทำขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็มีไอเดียในการทำลวดลายของแผ่นทางเดินของเราเนี่ยให้มันดูแปลกตา แล้วก็มีสีสันมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำเบื้องต้นให้ฟังกันนะครับผม ก็เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราก็ไปหาไม้เก่าๆนะครับ ซึ่งเป็นไม้หน้าสามหรือเป็นไม้พาเลทก็ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราเอามาทำการ ตีกรอบนะครับ ยิงให้เป็นกรอบสำหรับที่จะปูพื้น เป็นแผ่นทางเดินของเรานะครับ ซึ่งขนาดที่ผมใช้ในงานนี้อยู่ที่ประมาณกว้าง 30 เซนยาว 60 เซนนะครับ เมื่อเราได้ขนาดตามที่เราต้องการออกมาแล้วเนี่ย เราก็เอาไม้ทั้งหมดเนี่ย มาเตรียมไว้นะครับ เป็นกรอบสำหรับที่จะเทปูนนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปหาในส่วนของใบไม้ที่มีอยู่ภายในบ้านนะครับ ซึ่งใบไม้ที่เราต้องใช้เนี่ยต้องเลือกลายที่ มีลายแบบแปลกตานิดนึง อย่างของผมเนี่ยก็จะมีหลายหลายลักษณะเลย ไม่ว่าจะเป็นอย่างเมื่อกี้ก็คือใบของต้นทองกวาวนะครับ ใบทองกวาวแล้วก็ใบมะม่วงด้วย อันนี้ก็เป็นใบมะม่วงนะครับ ซึ่งผมจะแนะนำว่าใบไม้ที่เราจะเลือกมาใช้ให้ ดูว่าลักษณะที่เป็นใบไม้ที่มีลายของใบไม้ที่ชัดเจนสักนิดนึงนะครับ ที่ว่าเห็นแบบชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยด้านหลังนะครับ ดูว่าเป็นใบไม้ที่มีลายที่ชัดเจนหน่อย เพราะว่าเวลาเทไปแล้วเนี่ยจะได้เห็นลวดลายที่ ชัดยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นใบลีลาวดีนะครับ ก็จะเห็นว่าลายทางด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะชัดเจน นะครับ ผมก็เลยเลือกมาใช้ แล้วก็ก่อนที่เราจะเอาใบไม้ไปวางนะครับ ข้อแนะนำของผมคือให้ใช้เป็นพลาสติกใสนะครับ แบบนี้แผ่นพลาสติกใสที่เขาไว้ ห่อพวก ผลไม้พวกทุเรียนอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้ำปูนเนี่ยไหลออกไปด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ให้ตัวปูนเนี่ยติดกับตัวแบบที่เป็นแบบไม้ของเราด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อแนะนำนะครับ จากนั้นเมื่อเราวางตัวแผ่นใสนะครับที่เอาไว้ ห่อพวกผลไม้แล้วเนี่ยครับ เราก็เอาใบไม้ที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาวางตามตำแหน่งที่เราต้องการเลยนะครับ ตามขนาดที่เราต้องการเลยนะครับ ซึ่งเขาแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะเอาใบไม้วางเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะ ผมแนะนำให้เอาใบไม้ของเราเนี่ยไปจุ่มน้ำก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาใบไม้ของเราเนี่ยจุ่มน้ำแล้วนะครับ ใบไม้เนี่ยเขาจะติดแล้วก็แนบสนิทไปกับตัว แผ่นใสของเรามากยิ่งขึ้นครับ แต่ถ้าเราไม่ ไปชุบน้ำก่อนเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ใบไม้ของเราเนี่ยจมไปในเนื้อปูนได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เราก็เอาแผ่น ใบไม้ที่เราเตรียมมาหามาเนี่ยมาวางเลยนะครับ โดยเอาด้านหลัง ที่เป็นลายไม้สูงๆเนี่ยมาไว้ฝั่งนี้นะครับ จากนั้นเราก็ผสมปูนนะครับ ใช้ปูนสำเร็จหรือใช้ปูนผสมทรายก็ได้นะครับ ในอัตราส่วน 1:2 แล้วก็เอามาเทบริเวณด้านหลังของใบไม้เรา แล้วก็ในแบบที่เราทำไว้นะครับ ก็ได้ออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าวิธีการก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ทำแบบง่ายๆเลยนะครับ เราก็ทำการเทในส่วนของปูนเข้าไปบนใบไม้ที่เราเตรียมไว้ จากนั้นก็ไม่มีอะไรนะ เมื่อเราเท ปูนลงไปแล้วเนี่ย เราก็เกลี่ยให้ปูนเนี่ยเสมอกันทั้งหมดนะครับ ให้เรียบบริเวณทั้งบนผิวเลยนะ เพื่อที่จะเวลาเอาไปวางบนพื้นดินแล้วเนี่ย มันจะได้ วางได้แนบสนิทกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบในส่วนของใบ น่าจะใบจำปีนะ เนี่ยครับ ผมก็มาลองใช้ด้วยนะครับ จากนั้นเราก็เกลี่ยนะครับ ใช้เกรียงนะครับ หรือว่าใช้ ไม้แผ่นไม้ก็ได้เกลี่ยให้มันเสมอกันนะครับ ให้มันเรียบเนียนทางบนนะครับ แล้วก็ให้เนื้อปูนเนี่ยเข้าไปบริเวณให้ทั่วพื้นที่ของตัวแบบของเรา ให้เท่ากันนะครับ ก็จะเห็นว่าวิธีการเนี่ยก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็มีขั้นตอน ไม่ยาก มากมายเลยนะครับ ก็สามารถทำกันเองได้นะ แล้วก็เป็นไอเดียที่เราจะสามารถเอามาทำให้ ในส่วนของตัวแผ่นทางเดินของเราเนี่ยมีลักษณะลวดลายที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ตามขั้นตอนที่ผมบอกไปเราก็รอจนแห้งนะครับ ผมทิ้งไว้ประมาณคืนนึงนะครับ ตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงเช้าเลยนะครับ อันนี้ตอนเช้าผมก็เริ่มมาลองแกะดูนะครับ ก็จะเห็นว่าบางส่วนของใบไม้เนี่ย ก็จะมีในส่วนของปูนเนี่ยเข้าไปบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะอันนี้ เพราะว่าเวลาเราวางแผ่นใบไม้ไปเนี่ยบางทีมันไม่ได้แนบสนิทนะครับ มันก็อาจจะมีเนื้อปูนเนี่ยเข้าไปได้นิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นอะไรนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ ถอดแบบนะครับ ถอดแบบเสร็จแล้วก็เริ่มในส่วนของการแกะ ในส่วนของตัว ผ้ายางแผ่นใสนะครับ พลาสติกใสของเราออก ครับ ค่อยๆถอดแบบไปนะครับ จากนั้นเราก็ถอดตัวแผ่นพลาสติกใสของเราเนี่ยออกมา เราก็จะเห็นว่าจะมีใบไม้อยู่นะครับ เราก็ต้องทำการไล่แกะใบไม้ แต่ละอันออกนะครับ ครับ ก็จะออกมาเห็นว่าเป็นลาย ของใบไม้ตามลักษณะของแต่ละใบไม้ที่เราเอามาใส่เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นใบทองกวาวนะครับ อันนี้ที่ผมกำลังแกะอยู่นะครับ ก็ค่อยๆแกะไปนะ เพราะบางส่วนเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปมันอาจจะไปจมอยู่ในส่วนของเนื้อปูนด้วยอะไรด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นใบจำปีนะครับ ใบจำปีก็สามารถแกะได้ เราก็ใช้มีดปลายแหลมๆนิดนึงแซะในส่วนของเนื้อปูนออกนะครับ แล้วก็ค่อยๆแกะออกมาได้นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับ การทำ พื้นทางเดินให้เป็นลายไม้ลายใบไม้ของเราก็เห็นว่าขั้นตอนต่างๆที่ผมทำเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรก็สามารถเอาไปทำกันเป็นไอเดียได้นะครับเป็นไอเดียในการทำได้แล้วก็ การทำอันนี้ก็ทำให้เราเนี่ยลดต้นทุนหรือว่าลดค่าใช้จ่ายในการที่จะไปซื้อ เป็นพวกแผ่นทางเดินแบบสำเร็จรูปมานะเพราะว่าราคาก็จะเอาเรื่องอยู่นะแต่ถ้าเกิดเราทำเองเนี่ยก็จะสามารถลด ราคาไปได้แต่ต้องบอกว่าความเรียบเนียนหรือว่าความสมบูรณ์แบบเนี่ยมันก็อาจจะแบบสู้ที่เขาทำ กันจากโรงงานหรืออะไรเงี้ยไม่ได้นะครับผมแต่ถ้าเราต้องการทำเองลดค่าใช้จ่ายหรืออะไรเงี้ยนะครับมันก็สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของเราได้นะผมก็บอกว่าตัวเนี้ยทำให้ลดค่าใช้จ่ายในการ ไปซื้อเนี่ยได้เยอะเลยนะครับแต่ต้องบอกว่าเราต้องมีเรื่องของเวลากับ กำลังนิดนึงนะครับที่จะมาทำนะครับเราต้องมีความอดทน มากเลยทีเดียวนะครับสำหรับการทำแผ่นปูพื้นทางเดินนะครับ แล้วก็ตอนหลังนะเดี๋ยวผมจะลองเอาพวกแผ่นปูนตรงนี้นะครับ มาลองวางเรียงตามรูปแบบที่เราคิดไว้นะครับเดี๋ยวเรา ลองไปดูรูปแบบที่ผมลองวางเรียงดูนะครับ ก็นี้นะครับเนี่ยผมก็ลองเอามาวางดูนะแล้วก็ ต่อดูให้เป็นลักษณะของเหมือนพื้น ทางเดินที่ผมต้องการเอาไปวางนะครับก็จะได้ออกมารูปแบบประมาณนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียสำหรับคนที่กำลังหาแนวทางที่จะทำนะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอสวัสดีนะครับ